เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี FC เมรีทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้มีไซส์มินิมาฝากราคามินิมาฝากนะคะ ตัวเมียทั้งหมด3ตัวตัวผู้4ตัวตัวเมีย3ตัวผู้4ตัวจ้าใครสนใจชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ตัวละ 18,500 บาทตัวละ 18,500 บาทตัวเมียตัวผู้ค้ากันไปเลยจ้าตัวเมีย3ตัวผู้4ตัวเมีย3ตัวผู้4จ้าลูกค้าจ๋าเฉลี่ยให้เรียบร้อยแล้วยกชุดนะคะราคายกชุดราคายกชุดนะเฉลี่ยต่อตัวตัวละ 18,500 บาท ตัวเมีย3ตัวผู้4นะคะราคายกชุดตัวละ 18,500 บาทตัวละ 18,500 บาทจ้าลูกค้าจ๋า ราคาถูกๆราคาคุ้มๆตัวละหมื่นกว่าบาทลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วรุ่นนี้กินหญ้ากินฟางเป็นกินหญ้ากินฟางเก่งแล้วนะลูกค้านะใครสนใจชุดนี้นะคะราคาเฉลี่ยต่อตัวตัวละ 18,500 บาทตัวละ 18,500 บาทจ้าลูกค้าจ๋า ทั้งหมด7ตัวแม่ค้าขายยกชุด7ตัวลูกค้าจะได้ราคานี้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แต่ตัวเมีย ถ้าลูกค้าอยากได้แต่ตัวเมียราคา อยู่ที่ตัวเมีย3ตัวราคาอยู่ที่ 65,500 บาท 65,500 บาทนะคะตัวเมียจะเป็นตัวที่ร้องอยู่นะตัวนี้นะนี่เลย ตัวเมียจะเป็นตัวนี้เลยจ้ะ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะตัวนี้1ตัวเป็น2ตัวแล้วนะ และตัวนี้ตัวที่3จ้ะ3ตัวราคาอยู่ที่ 65,500 บาท 65,500 บาทถ้าอยากได้แต่ตัวเมียนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดยกชุดแม่ค้าบอกเลยว่าคุ้มกว่า ยกชุดบอกเลยว่าคุ้มกว่าลูกค้าจ๋า เฉลี่ยแล้วตกตัวละ 18,500 บาทเท่านั้นเอง 18,500 บาทเท่านั้นเองราคานี้แม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทาง200 กิโลแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี แม่ค้าส่งให้ฟรี200 กิโลแต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลเกิน200 กิโลแม่ค้าส่งไหมแม่ค้าส่งเหมือนกันจ้ะคิดค่าขนส่งกิโลละ8 บาทวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าถ้าลูกค้าอยากวัดจากการส่งฟรี200 กิโลได้ไหมได้เหมือนกันแต่ นับกิโล กิโลต่อไปเป็นกิโลละ25 บาทนะคะถ้าเอาระยะทางส่งฟรีไป200 กิโลแล้วกิโลต่อไปโลละ25นะคะลูกค้านะ ถ้าวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าจะได้กิโลละ8 บาทวัดจากระยะทางที่ส่งฟรีขึ้นไปจะได้กิโลละ25 บาทแล้วแต่ลูกค้า เลือกได้ตามสบายเลยนะคะเอาที่ลูกค้าสบายใจเอาที่ลูกค้าชอบที่สุดนะ หน้าตาดีๆน่ารักน่ารักจำมัมนะคะกินเก่งๆนะคะกินหญ้ากินฟางเก่งมากเลยแม่กินหญ้ากินฟางเก่งมากเลยค่ะคุณพ่อเอาไปปล่อยทุ่งเอาไปปล่อยทุ่งกินหญ้ากินฟางหรือเอาไปขังคอกเกี่ยวหญ้าให้กินได้หมดเลยราคาถูกๆต้นทุนต่ำๆลูกค้าจ๋า ซื้อปีนี้ปีหน้าขายตัวละ 2-3 หมื่น ถ้าอยากยกแต่ตัวเมียนะคะอยากยกแต่ตัวเมียนะอย่าลืมนะตัวเมียเป็นตัวนี้นะคะตัวเมียตัวนี้นะ นี่เลยนี่เลยนะคะตัวสนธภัยไม่ใช่ตัวนี้ตัวเมียตัวหนึ่ง ให้ดู นี่ตัวเมียสองตัวอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย นะคะแล้วก็ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ตัวเหลืองๆนี่ ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าอยากยกแต่ตัวเมียมีอยู่3ตัว 65,500 บาท 65,500 บาทนะคะลูกค้า ควายทุกวันนี้ตัวเมียแพงกว่าตัวผู้นะแม่ค้าบอกเลย แต่ก่อนตัวเมียกับตัวผู้ราคาเท่ากันนะคะแต่ตัวนี้ตัวเมียแพงกว่าตัวผู้ สวยๆเลยจ้ะลูกค้านะอายุ3 เดือนถึง4 เดือน3 เดือนถึง4 เดือนกินหญ้ากินฟางกินหญ้ากินฟาง เก่งแล้วนะไม่ต้องป้อนนมไม่ต้องให้นมนะคะลูกค้านะน้องกินเก่งแล้วนะ สำหรับท่านใดที่สนใจควายชุดนี้นะคะ 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของเขตภาคอีสานหรืออยู่จังหวัดไหนของภาคเหนือเมรีฟาร์มยินดีส่งให้บริการถึงที่นะคะบริการถึงที่ส่งถึงหน้าคอกเก็บเงินปลายทาง บริการเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านเลยนะคะไม่ต้องโอนเงินมัดจำนะคะบาทเดียวก็ไม่ต้องโอนนะคะแม่ค้าพร้อมส่งมีของจริงขายจริงค่ะ คนที่พูดก็เป็นคนที่ไปส่งจริงๆนะลูกค้านะตัวนี้สวยๆตัวผู้นะ สำหรับวันนี้เมรีฟาร์มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า